หลังจากที่ผมเนี่ยจับเมกาโลได้ปุ๊บใช่ไหมผมก็เลยสุ่มกล่อง free gift ตอนอยู่ในถ้ำ ได้เป็นอานของเจ้าทีเล็กสีฟ้า มันจึงทำให้ผมเนี่ยอยากจับทีเล็กขึ้นมาทันที หลังจากที่เราเริ่มไล่หามาจากหลังภูเขาเหล็กเนี่ยผมก็เริ่มถอดใจแล้วเพราะว่าเราก็หาไม่เจอวิ่งแบบไกลเกือบ map นึงเลยอะ แล้วเราก็มากัดแมมมอสตรงนี้เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านไงไม่กลัวตายอยู่แล้ว จนไม่รู้ว่าเพราะอะไรเราถึงมาเจอน้องตรงนี้ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบุพเพสันนิบาตหรือเปล่านะ ที่ทำให้เราได้มาเจอน้องตรงนี้ <laughs> ผมก็เลยมั่นใจแล้วอ่ะเราเอาตัวนี้แน่นอนผมก็เลยวิ่งกลับบ้านไปเลย วันต่อมาก็เตรียมของเราจะใช้เป็นตัว crossbow สีฟ้าที่แรงที่สุดในบ้านนะเพราะว่ายังไงเลือดน้องก็เยอะอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ก็ทำค่าสลบได้เยอะอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวใส่ ตรง hotbar ก่อนแล้วก็เอายาคูณ10มา1กระปุกมีพิษแมงกะพรุนเตรียมพร้อม อ่ะ เดี๋ยวยังไงซะเราก็ขอฆ่าไอพีโรเมียตัวนี้ก่อนเพราะมันน่ารำคาญอ่ะนะ เราจะเริ่มยิงน้องไปเลยบอกตรงๆว่า กินทรัพยากรเราไปเยอะเตรียมกระสุนมา50ดอก เกือบเกลี้ยง เกือบไม่พอด้วยซ้ำอ่ะแต่ดีนะที่ตอนนั้นเรามีจุดยิงหัวเราก็เลย ได้ยิงน้องแบบรัวๆเลยยิงหัวก็คูณเข้าไปอ่ะ โอเคเหลี่ยมนี้แหละที่เราได้ทำการ ยิงฟรี e-sport ตรงนี้เลยยิงแบบ headshot headshot รัวๆ ตอนแรกเราก็เห็นแบบน้องไปยูเทิร์นเราก็นึกว่าน้องอ่ะมันจะหนีแต่อยู่ๆน้องมันก็คำรามเราก็ไอตอนแรกเราก็ตกใจว่าเอ๊ะ หนีแล้วทำไมถึงคำรามอ๋อมันไม่ได้สลบมันก็แค่ไปยูเทิร์น ตอนนี้คือใกล้จะสลบจริงแล้วเพราะว่าผมส่อง แบบใกล้เต็มหลอดแล้วผมก็เลยไล่ยิงต่อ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 จนน้องมันหลับไปเลยเราโชคดีตรงที่ทีเล็กเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่โฟกัสเหยื่อตัวเดียวตลอดเวลาเราก็เลยแบบสมมติว่าใครจะจับทีเล็กนะวิ่งไปหาตัวนู้นตัวนี้ก็ได้แต่ขอให้มันไอตัวที่เราล่อไปเนี่ย damage เบาก็พอ โอเคอีกนัดเดียวก็วีรบุรุษนัดสุดท้ายปัง ระหว่างทางที่เราจะไป เอากิบเบิลเนี่ยเราก็บังเอิญมาเจอแจ็คพอตใหญ่ด้วยเป็นเควสซอร์เลเวล70อันนี้ผมเล่นในโหมด medium นะถือว่าเยอะอยู่พอใช้ได้ใช้ได้แต่เสียตรงที่น้องเป็นตัวผู้แล้วเวลามันก็ผ่านมาตั้งแบบเกือบเดือนแล้ว แบบอีกไม่กี่วันก็จะครบ1เดือนแล้วที่ เราไม่ได้เข้าเกม ARK เลยเพราะว่าเราดองคลิปเอาไว้เยอะไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่านี้เราก็ดองไว้จริงๆต้องขออภัยด้วยโอเคซื้อกิบเบิลของเจ้าแมงป่องมาเลย มาถึงแล้ว อันนี้ผมขอตัดภาพไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ให้น้องดมยาคูณ10 1กระปุกจัดไป ใส่ kibble ไป อันนี้น้องกิน2เม็ดนะ ผมก็ค่อนข้างเสียดายอยู่ตรงที่พอเราจับน้องเสร็จปุ๊บเราก็คงต้องพาน้องไปหาหมอจัดกระดูกด่วนเลย <laughs> โอ้โห ขาแพงแบบนี้จะวิ่งได้ไหมเนี่ย อันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ผมเนี่ยใช้เวลาฟาร์มของอยู่ 3 วัน วันแรกคือวันที่ 11 วันสุดท้ายคือวันที่ 13 วันแรกเนี่ยผม หาเหล็กก่อน แล้วก็ไปหาหนังต่อ เพราะว่า เหล็ก ดิบ 2 ก้อนเท่ากับเหล็กหล่อ 1 ก้อน มันก็เลยต้องใช้เหล็กทั้งหมด 10,000 ก้อน ผมก็เลยขยายเตาเพิ่ม แล้วก็ไล่หาหนังไปเรื่อยๆ จนวันที่ 12 เนี่ย ผมก็หาหนังไปเรื่อยๆแหละ ครึ่งชั่วโมงคือ 1 วันในเกม ครึ่งชั่วโมงผมหาได้ 2,000 มันใช้หนังทั้งหมด จะไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็หามาครบแล้วแหละ ต่อไปไฟเบอร์ฟาร์มวันสุดท้ายเลยก็หาง่ายเพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยมันเกี่ยวได้ทีละหลายพุ่มก็ได้ ไอ้วิธีแบบนั้นมันจะทำให้ไฟเบอร์เนี่ยไม่ใช่ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ไฟเบอร์เยอะกว่าเดิม และมันทำให้ เคียวเนี่ยพังช้าลงด้วย ถือว่าดีมาก แบบฟาร์ม ถ้ามีพุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งซ้าย พุ่มหนึ่งอยู่ฝั่งขวา เราฟันตรงกลางเราจะได้แบบ2พุ่มพร้อมกันแล้วเราจะได้เยอะด้วย บางทีมันก็จะมี bug แบบ ฟาร์ม2พุ่มแล้วมันยังไม่หมดด้วยอ่ะ แบบฟาร์มได้ถึง 4-5 รอบก็มี ผมเคยเจออยู่ แต่นานๆทีจะเจอ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดอยู่แล้ว เพราะคลิปนี้ก็ได้แต่หากล่อง ก็คือเราหากล่องจากเกาะอะไรบ้างในวันนี้ เราจะมาหากล่องกันใน เกาะที่ใหญ่ที่สุด เกาะที่มีถ้ำลาวา ก็เกาะเสาเขียวแหละ เกาะคาโน่ แล้วก็ สองเกาะนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ แล้วก็ ก็แค่นี้แหละเนาะ เพราะว่ามันก็จะเหลือแค่โซนหิมะและ ถ้าผม ไปไวเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าผมไม่ตัดคลิปเนี่ย มันจะยาวเกือบ 15 นาที ซึ่งมันจะเปลืองพื้นที่ผมมากเกินไป ยังไงซะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เฮ้อ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ใช้เวลา 2 วันในชีวิตจริงกับการตามหากล่องในคลิปนี้ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง รองสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็น part ที่ 4/5 นะ เหลือแค่โซนหิมะโซนเดียวเราก็จะปิดซีรีส์หากล่องได้แล้ว ยังไงซะมันก็มีตอนพิเศษออกมาแหละ เพราะว่า Explorer Note เนี่ยมันจะอยู่ตามบึง แล้วก็ตามถ้ำในถ้ำอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมี Explorer Note เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะ หาไปเรื่อยๆ แต่ยังไงก็ดี เพราะว่าผมเองก็อยากจะจบซีรีส์นี้ให้ไวๆอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าอยากเลิกทำหรอก แต่เพราะว่าผมอยากไปทำอย่างอื่นบ้างอะหากล่องจนเบื่อแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูท้ายคลิปด้วยแล้วกันว่าผมขาด ไม่กี่กล่องอะถ้าจะถามผมว่า เจอกล่องไหนบ้าง ถามผมว่าขาดกล่องไหนบ้างน่าจะง่ายกว่า มันนับกล่องที่ หาไม่เจอง่ายกว่าเยอะเลย ส่วนใน EP 3 เนี่ย เราก็ได้ มีเซอร์ไพรส์ในชีวิตผม เพราะว่า ผมได้เคยล่า Alpha T-Rex ครั้งแรกในชีวิตเลย เป็น Alpha T-Rex ตัวแรกที่ผมล่า เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ spoil ให้ด้วยแล้วกัน เป็นไง ตบได้แล้วรู้สึกภูมิใจมาก และบังเอิญว่ามันก็มีมาเกิดอีก ไอ้ตรงที่เราหากล่องของดังเคิลออกเตียสตรงป่าเรดบูด เอ้ยไม่ใช่ แถวป่าเรดบูดตรงนั้นนะมันยังมี Alpha T-Rex มาเกิดใหม่ แล้วก็ จะเอาไดโนเสาร์ตัวอื่นไปตบ เพราะว่าเราก็เอาทีเร็กไปบวกมาแล้ว เราก็เลยจะเอาตัวอื่นไปบวกบ้าง แต่ยังไงซะวันนี้ก็คงต้องลาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไป ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Free Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ